ถ้าหากเฉลิมชัยศรีอ่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วท่าน ที่เคยชื่นชอบ ชื่นชมศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามอย่างนี้ท่านทั้งหลายเชื่อไหม เราก็จะไปคุยเรื่องหัวหน้าชอชิง หัวหน้าชอชิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับก็คือเฉลิมชัยศรีอ่อนวันนี้ เขาจะเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ด้วยข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ ได้กำหนดว่า น้ำหนักเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค มีสัดส่วน 70% ส่วนประธานสาขาพรรค อดีตสมาชิกสภาผู้แทนของพรรคอดีตกรรมการบริหารพรรค หรืออดีตรัฐมนตรีของพรรครวมกันใน voter กลุ่มนี้เยอะกว่านะครับมี น้ำหนัก คะแนนเพียงแค่ 30% ความหมายสั้นๆก็คือใครชนะ หรือใครได้สสไปทั้งหมดคนนั้นก็จะได้เป็น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่จะเป็นใครล่ะครับก็เมื่อพรรคประชาธิปัตย์มีสสวันนี้เพียงแค่25คน แต่สส21คน ลงมติเลือก เฉลิมชัยศรีอ่อนประกาศตั้งแต่ก่อนจะมีการโหวตลงคะแนนว่าจะเลือกเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรค มันก็นอนมาสิครับ ได้นั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคแบบสบายๆหวานหมูเลย ในกรณีนี้มันเกิดขึ้น มันจึงต้องย้อนไปดูอดีต อดีตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ดิวลักดิวเลิฟ ที่เกิดขึ้นที่ฮ่องกงสิงคโปร์และลังกาวีนั้น กลายเป็นภาพสะท้อนที่มีคำตอบในวันนี้ คำตอบในวันนี้ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคลุง และการจัดตั้งรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างพรรคเพื่อไทยและมีพรรคประชาธิปัตย์ร่วม เป็นพรรครัฐบาลด้วย ผมจึงฟันธงไปเลยนะครับว่า <coughs> หัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์เฉลิมชัยศรีอ่อนจะนำพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลในการปรับคณะรัฐมนตรี ที่จะเกิดขึ้น ในช่วง ต้นปีหน้าไม่เกินกลางปี 2567 สัญญาณที่ ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเขาน่ะมีจิตใจที่เห็นพ้องต้องกัน การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เป็นคำตอบชัดเจนครับ ในวันนั้นมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 16 เสียง ลงคะแนนเห็นชอบ เลือก นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรค เพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านทั้งหลายครับ ไม่ใช่มีเฉพาะ สมาชิกวุฒิสภา152คน ของ ฝั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นนะครับที่เลือกนายเศรษฐาทวีสิน ยังมีสสพรรคประชาธิปัตย์อีก16คน เลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี และอีก 3-4 คนที่ไม่ได้มานั้นนี่ มาเลือกไม่ทัน ติดธุระ และ ไม่ได้รับสัญญาณเลยลืม <laughs> ว่าจะต้องมาเลือกเศรษฐา เอาละครับ16คนก็ถือว่าเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพรรคประชาธิปัตย์25คนแล้ว เพราะกลุ่มนี้เขามี20ถึง21คนนี่มันก็ขาดไปอยู่แค่4คนหรือ5คนนะครับ นี่คือนัยยะสำคัญ แล้วทำไมมันจะต้องเอาเฉลิมชัยศรีอ่อนขึ้นเป็น หัวหน้าพรรค รหัสตัวนี้ ท่านทั้งหลายต้องถอดให้ออก ทำไมไม่เอานราพัฒน์แก้วทอง ทำไมไม่มีชื่อมาดามเดียในสมการนี้ ทำไมจะต้องเอา เฉลิมชัยศรีอ่อนทั้งที่ประกาศ เป็นสัญญาประชาคม ต่อพี่น้องทั้งประเทศว่า ในการเลือกตั้ง พฤษภาคมปี 66 ถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้สสน้อยกว่าเดิม อันเก่าก็คือได้ประมาณ51ที่นั่ง ได้51คนสมัยจุรินทร์เป็นหัวหน้าแล้วเฉลิมชัยเป็นเลขา ในฐานะเลขาธิการพรรค ที่หัวหน้าพรรคชื่อจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เฉลิมชัยศรีอ่อนก็ประกาศด้วยความมั่นใจว่า ต้องได้สสมากกว่า51คนถ้าได้น้อยกว่า51คน จะเลิกเล่น การเมืองตลอดชีวิต นี่พูดไว้อย่างนี้ครับ พลเอกชาติชายพูดเสมอว่า ก่อนพูด คำพูดมันเป็นเจ้านายเรา หลังพูด ประธานด้วยครับก่อนพูด เราเป็นเจ้านายคำพูด เราเป็นนายคำพูด หลังพูดคำพูดเป็นนายเรา ก่อนพูดเฉลิมชัยเป็นนายคำพูดอยู่แล้วแต่พอหลังพูดว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตหากได้สสน้อยกว่าเดิม คำพูดมาเป็นนาย แต่มีปัจจัยอะไรครับ ที่ต้องทำให้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่ซึ่งประกาศเลิกเล่นการเมืองไปตลอดชีวิตแล้ว จะต้องยอมในการกลับมาเป็นหัวหน้า พรรคประชาธิปัตย์ คำตอบก็คือ ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นของใครครับ ความเชื่อมั่นของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่จะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ใช่หรือไม่ ถ้าถามว่าเป็นความเชื่อมั่น ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ตอนนี้ต้องยอมรับครับ ว่าการที่นำเฉลิมชัยศรีอ่อนขึ้นมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ใดๆทั้งสิ้น ว่าจะสามารถฟื้น พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งวันนี้อยู่ในขั้นตีทูต จะสูญพันธุ์แหล่ไม่สูญพันธุ์แหล่นี่ สมาชิกพรรคเขา ไม่ได้คิดนะครับว่า คุณเฉลิมชัย ประธานโทษครับรู้สึกแพ้อากาศ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เขาไม่ได้มั่นใจว่าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วจะฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ได้นะครับ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองประชาชนทั่วไป นี่ต้องตั้งคำถามกับประชาชนทั่วไป ประชาชนทั่วไปเชื่อไหม ท่านทั้งหลายที่ผม พูดให้ฟังอยู่นี่ที่ฟังผมอยู่นี่ ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าถ้าหากเฉลิมชัยศรีอ่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วท่าน ที่เคยชื่นชอบชื่นชมศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งคำถามอย่างนี้ ท่านทั้งหลายเชื่อไหม ท่านที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่สมัยยุค ท่านพิชัยรัตนกุลมายุคท่านชวนมายุคท่านบัญญัติมาถึงยุคท่านอภิสิทธิ์มาถึงยุคท่านจุลินทร์ หากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไป ชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนจะทำให้ท่านนี่กลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ท่านจะมาเลือกไหม ท่านจะกลับมาฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ไหม คำตอบมีอยู่แล้ว แล้วที่ผมพูดว่าความเชื่อมั่น คำถามคือมันเป็นความเชื่อมั่นของใคร ทำไม อดีตเลขาธิการพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อนต้องยอมตบัดสัตย์ หลังจากประกาศไม่ เล่นการเมืองตลอดชีวิตต้องยอม กลืนน้ำลายของตนเองกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค ต้องการให้ใครเชื่อ มีครับ ต้องการให้คนที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าเนี่ยเชื่อไงครับ เพราะการเมืองในแนวคณิตศาสตร์ ต้องได้ตัวเลขการเมืองที่มั่นคง ไม่แกว่ง มีกี่คน ก็ต้องได้เท่านั้น หาก นราพัฒน์แก้วทองเป็นหัวหน้าพรรค จะไปร่วมรัฐบาล 21 คนที่จะไปร่วมรัฐบาล ถามง่ายๆคือนราพัฒน์แก้วทองคุมคนเหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จไหม สั่งซ้ายหัน ขวาหัน ได้ไหม นี่ครับ นี่คือคำตอบ ไม่มีใครจะสั่งสสทั้ง 21 คน หรือ 18 หรือ 20 เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเลขแท้จริงเท่าไหร่ ไม่มีใครสั่งได้ มีคนเดียวที่ สั่งได้ในขณะนี้ตามที่ท่านอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านบอก ท่านชวนท่านพูดแล้วว่าดูแลมาตลอด 4 ปี จะเลือกใครเป็นหัวหน้าแล้วแต่ท่านเลขาสั่ง นี่ เป็นระบบอุปถัมภ์แบบเบ็ดเสร็จ สั่งซ้ายก็ไปซ้ายสั่งขวาก็ไปขวา สั่งให้คานก็คาน สั่งให้วิ่งก็วิ่ง สั่งให้กระโดดก็ถามว่ากระโดดไปที่ไหน ไม่มีเหตุผลใดๆทางการเมืองจะมาคัดค้าน คำสั่งของ ผู้อุปถัมภ์สูงสุดตลอด 4 ปีที่ผ่านมา นี่ไงครับคือความเชื่อมั่น คนที่จะจัดตั้งรัฐบาลต่อไป ในเดือนมกราคมเป็นต้นไปถึงกลางปีนี่ เขาต้องการความมั่นใจเพราะมันเป็นการเมืองที่มีการต่อสู้และชิงไหวชิงพริบ กันอย่าง รุนแรงดุเดือด ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปครับ และที่ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายต่อนะครับว่า คนที่จะมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็มีเพียงแค่3คน คนที่หนึ่งก็คือนักโทษเทวดาอยู่ชั้น 14 แล้วครับก็สั่งการผ่าน เครือข่ายของตนเองในพรรค นี่คนที่หนึ่ง คนที่สองก็คืออนุทินชาญวีรกูล ซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนไหว เพื่อรอ ส้มหล่น คนที่สามก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งมีความปรารถนาที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายครับ นักโทษเทวดาชั้น 14 อนุทินชาญวีรกูลและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เขาต้องมีความมั่นใจ ในการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อเศรษฐาทวีสินมีอันเป็นไปต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยกรณีใดๆก็ตาม จะต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นักโทษเทวดาชั้น 14 ก็ต้องมั่นใจนะครับว่า จะเจรจากับแกนนำพรรครัฐบาลคนไหนที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดพูดตกลงกันแล้ว โอเคไม่มีเปลี่ยนแปลงคำไหนคำนั้น นักโทษเทวดาชั้น 14 ก็มั่นใจเฉลิมชัยศรีอ่อน เพราะเฉลิมชัยศรีอ่อนแกก็มีความขันประทานโทษคำขวัญ ประจำตัวของแกก็คือคำไหนคำนั้น เช่นเดียวกัน อนุทินชาญวีรกูลก็มั่นใจต่อเสี่ยต่อนี่ละเฉลิมชัยศรีอ่อน คำไหนคำนั้น เช่นเดียวกันอีกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มั่นใจ เฉลิมชัยเสี่ยต่อนี่ละ ว่าคำไหนคำนั้น ดังนั้น จึงมีความจำเป็นทางการเมือง ที่ เฉลิมชัยศรีอ่อนต้องตบัดสัตย์ต่อคำสัญญาที่ตนเองให้ไว้กับประชาชนว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต มานั่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อที่จะนำพรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่การเป็นรัฐบาล เข้าสู่การเป็นรัฐบาล ถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีความประสงค์ ที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกล ไม่มีวันเลยที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน จะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรค ก็ต้องหาคนที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ต้องหาคนที่ทำหน้าที่ในการปลุกมวลชนเพื่อจะอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลเพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพื่อที่จะฟื้นกระแสของพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมายืนอยู่ในแนวทางประชาธิปไตย มันต้องได้คนอย่างนี้ เป็นหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณ อะไรมาดามเดียนี่ จำชื่อจริงแกไม่ได้วัฒนยาบุญนาค หรือแม้กระทั่งท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่คือคนที่จะมาปลุกวิญญาณพรรคประชาธิปัตย์โดยการทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านทั้งในสภาและนอกสภา แต่ เมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคประชาธิปัตย์เอาเฉลิมชัยศรีอ่อน ก็ไม่ต้องมองอย่างอื่นครับเส้นทางข้างหน้าของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือการเข้าร่วมรัฐบาลนั่นแหละ